Golike ไปที่ชอบที่ชอบ
สวัสดีครับ สุพัฒน์นาลีครับกับรายการ Go Like ไปที่ชอบที่ชอบนะครับรายการที่พาทุกท่านไปท่องเที่ยวไปในที่ที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับเพราะว่าชีวิตของเรามันสั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ไปหาอะไรที่ชอบที่ชอบกันดีกว่านะครับ ก็ช่วงแรกนะครับจะเป็นช่วง Firstdate นะครับจะเป็นพาทุกท่านเนี่ยไปดูในส่วนของร้านอาหารนะครับ แล้วก็ร้าน bakery ร้านกาแฟเนี่ยโดยมีน้องๆนักศึกษานะครับ แล้วก็สาวๆวัยน่ารักน่ารักนะครับ เป็นตัวชูโรงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของนายอาร์ตเขาเลยนะครับ ช่วงนี้นายอาร์ตเขาขอไว้นะครับ ก่อนจะเราไปดูกันครับว่า Firstdate นายอาร์ตจะพาไปไหนยังไง ไปกันเลยครับ
พี่อาร์ตในรถมืดจัง
นี่อยากสว่างเราเปิดซันรูฟนี่รับลมนะเป็นไงรถเขาไฮโซ
พี่อาร์ตพวงมาลัยก็มี
เอา อ๋อ
แล้วมันมีปุ่มอะไรอีกเนี่ยเต็มเลย
multifunction ครับ ปุ่มมีปุ่มรับโทรศัพท์ มีสกอร์ปรับหน้าจอนี่เห็นไหมนี่แล้วก็มี
อ๋อ
Cruise Control มีปรับดู ค่าความประหยัดด้วย ปรับดู Average
โห
นะเป็นไง ครบครับครบ
กินข้าวมาแล้วหาอะไรกินกันดีกว่าพี่อาร์ต
เราไปกินเค้กกันไหมนี่เรามาอยู่หน้าร้านเลิฟฟูลร้านสวยน่ารัก
ป่ะป่ะป่ะ
ไปไปไป
พี่อาร์ตไหนกุญแจอะ
ไม่มีนี่คันนี้เขาแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม stop เนี่ยเป็นไงแค่นี้เองง่ายๆปะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
โอเค
วันนี้เราทานอะไรดีจ้าน้อง
อืมเมนูเยอะจังแป๊บนึงนะ
อืมอันนี้ก็อร่อยนะสมูทตี้
โอ้พี่อาร์ตแนะนำดีกว่า
เอาอะไรดีล่ะ สตรอเบอรี่สมูทตี้เอาไหมเอาไหม แล้วก็เอาของหวานเป็นอะไรดี
วอฟเฟิล
วัฟเฟิล
อืม
วัฟเฟิลวัฟเฟิลโอเคเอาวัฟเฟิลหนึ่งอันแล้วก็ กินกาแฟกินกาแฟไหมคะ เอาไหม
อืมมันไม่กินอ่ะพี่อาร์ตเลือกเลย
เอาเหรอเอาอะไรดีนะ เอาคาราเมลคาปูชิโน่ดีกว่า
อืม
นะเออท่าทางจะอร่อย
อืม
ร้านนี้โอเคเราไปนั่งกันดีกว่าครับ เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
นี่เรามานั่งกิน เนี่ย เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้วจะไปไหนกันต่อดี
อยากไปไหนอ่ะ
อ้าวอยากไปไหนล่ะเดี๋ยวเราพาไปโอ้สบายอยู่แล้ว
โอเคโอเค ทำไมพี่อาร์ตถึงพามาร้านนี้อะคะ
ก็ร้านนี้เขามีอาหารอร่อยมีทั้งเค้กมีทั้งกาแฟมีทั้งสมูทตี้อร่อยที่สุดในย่านนี้แล้วเนาะ
ทุกวันที่ใกล้กันฉันมีความสุขมากมายเธอคือความหมายเธอคือของขวัญจากบน ฟ้า สายตาส่งถึงกันหัวใจก็ส่งถึงใจเธอรู้ใช่ไหมว่าใครที่รักเธอ
วอฟเฟิลได้แล้วค่ะ
บรรยากาศ
ขอบคุณครับ
ดีๆวันนี้ฉันเป็นใจเธอใกล้เข้ามาข้างฉันแบบไม่ตั้งตัวแค่เธอหอมฉันมันก็ทำให้รู้สึก
โอ้อันนี้อร่อย หอมนุ่มละมุนมาก
เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
อันนี้ลองชิมอันนี้ลองชิมอันนี้นี่ เป็นไงเป็นไง
เอออร่อยอ่ะ
เออเป็นไง
ร้านนี้เขามีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวรอ
พี่อาร์ตลองเรียกเขามาถามดีกว่า
เออแป้งแป้งแป้งมานี่หน่อยเร็ว
ทำไมพี่อาร์ตเรียกเขาแบบนั้นน่ะ
เอ้าเรารู้จักกัน
รู้จักเหรอ
น้องสาวเราเอง แน่นอนนี่แป้งเจ้าของร้านครับผม
อ๋อ พี่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า แป้งร้านเลิฟฟูเนี่ยมันมีชื่อร้านเป็นยังไงคือมันมาจากอะไรเออมันมาจากอะไรอะไร
เออทำไมชื่อร้านถึงเป็นอย่างนี้อะคะ
ก็จริงๆเราก็คืออยากเปิดร้านกาแฟไงพี่อาร์ตสักร้านที่มันแบบบรรยากาศดูแบบเออสดใสนะ
อืม อืม อ๋อ
แบบว่าเข้ามาเหมือนแบบเต็มไปด้วยกลิ่นไอความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลิฟฟูนี่คือเต็มไปด้วยกลิ่นไอความรักอ๋อ
ใช่ค่ะเหมาะสำหรับพาสาวๆมาเดทนะ
เอาถูกต้องครับถูกต้องครับเอ้ยแหม่แหม่แล้วอาหาร recommend ของที่ร้านนี้คนที่คนมาแล้วแบบสั่งตลอดเลยมันคืออะไรครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่อะที่ร้านอะคนจะชอบมาทานเค้กหรือว่าพวกกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเค้กอร่อย
ก็ที่ร้านก็จะเด่นๆที่มีตัวเด่นๆก็คือเป็นเค้กช็อกโกแลต
อ๋อ
อ่าฮะ
ช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟเป็น
กาแฟก็เป็นพวกคาปูชิโน่
อืม
มอคค่าอะไรเงี้ยค่ะที่คนจะสั่งเยอะ
อืม แต่ดีแต่ดีลองแล้วกินแล้วใจไม่สั่นแล้วร้านอื่นใจสั่นกินแล้วใจสั่นเราใช้เม็ดกาแฟของอะไร
ๆใช่ร้านเนี้ย ใจไม่สั่นเพราะ ว่าใช้อาราบิก้าไงพี่
อ๋อ
เออถ้าเผื่อเราใช้อาราบิก้า100%อย่างเงี้ย
อืม
กาแฟเราก็จะแบบไม่หนักไม่เข้มเกินไป
อืม
ใช่ อย่างกาแฟบางตัวถ้าที่แบบคนไทยชอบชอบอินกันเงี้ยจะเป็นโรบัสต้าใช่ไหมคะจะมีผสมตัวเนี้ยจะค่อนข้างเข้มแรงนิดนึง
อ่า อื ม กินแล้วใจสั่น
ใช่
อ๋อ
อันนี้เราชงแบบ นุ่มนวลนิดนึงจะไม่ได้เข้มปรี๊ดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อื มแล้วร้านแป้งตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
อ๋อ ก็มาง่ายมากเลยค่ะโชคชัย4ซอย7ปาก
อืม
อืม
ซอยร้านสีชมพูเด่น
มีอยู่ร้านเดียวอ่ามีอยู่ร้านเดียว
มีอยู่ร้านเดียวเด่นอยู่ท่ามกลางร้านอู่ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยพี่
<laughs> ร้านจักรยานอยู่ข้างๆเลย
<laughs> ใช่
แล้วรับจัดงานนอกสถานที่ไหมสมมติมีคนสั่งไปอะไรเงี้ยออกไป
ก็รับค่ะรับต้องโทรมาออเดอร์ก่อนล่วงหน้า
รับ อ๋อเพราะต้องสั่งทำเคมต้องทำเค้ก
ใช่5 วันเป็นอย่างน้อยอ่ะฮะ
5 วันอื มแล้วเราฝากเบอร์โทรไว้ดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาแล้วอยากแวะอยากโทรมาสั่งหรือจะไปออกงานอะไรอย่างงี้มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
ค่ะ
ฝากไว้
ได้ค่ะก็ 089 นะคะ 949 6459 ค่ะเบอร์ Loveful Cafe สั่งกาแฟอาหารขนมได้ Delivery นะคะทุกวันค่ะ
อร่อย
โอ้โหนี่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหปากเลอะหมดเลยโอ้โหเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเดี๋ยววันหลังเราพาไปกินร้านอร่อยอร่อยอีกดีกว่า
อือหือ ได้
เรามีอีกหลายร้านเลยเดี๋ยววันนี้เราไปจ่ายตังค์ก่อน
โอเค
นะโอเค แบกแป้ง ครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมารับประทานกาแฟและเค้กที่แสนอร่อยกันที่ร้าน Loveful แล้วนะครับสำหรับอาทิตย์หน้า เราจะไปทานที่ไหนกัน แล้วผมจะพาสาวๆคนไหนไป คอยติดตามกันนะครับผม
อะไรสาวๆสวยๆนะพี่อาร์ต
โอ้ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรจ้ะเดี๋ยวเราไปดูหนังกันต่อดีกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราไปกันดีกว่าปะ
Golike ไปที่ชอบที่ชอบ